สวัสดีครับ ผม Top Winner Estate แอดมินเพจ homeguide.com 90 วินาทีพาทัวร์บ้านวันนี้ ผมจะพาไปดูทาวน์โฮมติดรถไฟฟ้า ย่านแจ้งวัฒนะ เฮ้าส์ 35 ทาวน์โฮม 3 ชั้นครึ่ง หลังมุมต้นโครงการ เนื้อที่ 19.9 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 200 ตารางเมตร มี 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ ต่อเติมครัว built-in อย่างดี พร้อมหลังคาโรงจอดรถ ตู้เสื้อผ้า built-in มีแอร์ 5 ตัว มีคลับเฮาส์ ฟิตเนส และสระว่ายน้ำ ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง โครงการตั้งอยู่ในซอยแจ้งวัฒนะ 35 ปากซอยเป็นสถานีรถไฟฟ้าศรีรัช ใกล้เมืองทองธานี เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ และจุดขึ้นลงทางด่วน ใครสนใจเฮ้าส์ 35 แจ้งวัฒนะหลังนี้ หรืออยากฝากขายบ้านที่ดินคอนโด ก็ติดต่อผมมาได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ